สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อจ้า อ้นกับสีมา ซอยใส่ตันพี่น้องต้มแล้วแล้ว สิพากันกินต้มใส่ตันก็อ้นไปซื้อมาแต่ตลาด ซื้อมาสู่น้องสู่หนุ่งกินพี่น้อง มื้อนี้ก็พายุเข้าฝนตก มื้อเช้านี่ฮะลมเนาะอ้นเนาะคือว่าเดี๋ยวนี้คือว่าลมบ่อันนั้นปานใดละ งามงามงาม ว่าเป็นตาแซ่บขนาด โลเท่าไรอ้นใส่ตันนี่ ฮะ ไปซื้อโลเท่าไหร่วะ
เบิดหันสี่สิบพัน
หมักอ่า ตาแซ่บเนาะ ต้มกินกับแจ่วส้มเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องลุงบ่ได้ไปโรงเรียนเลยพี่น้องเลยฝนตกกับโรงเรียนผักบ่อ้น
ผักแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนาะ
โรงเรียนผัก ผักวันเสาร์วันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์พักจ้า เอาอัน
หึ
แซ่บพี่น้องเอ้ยต้มใส่ตันชิมกันเด้อ
เพาะละหมักกินเลยค่ะ แซ่บนะ ซอยโอ้นว่าซอยตอนใหญ่ซอยตอนน้อยๆเพิ่นพี่น้อง เพิ่น
ให้ต้นน้อยแล้ว
อ้นก็ซอยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ซอยแล้วก็เอามาต้มอีกเพราะว่าสิซอยผักหอมใส่ ใส่ผักหอมเด้อจ้า ต้มใส่ตันต้มส้ม แล้วก็เลยจ้าพี่น้อง ผักในตู้ ต้มใส่ตัน แล้วแหละเด้อจ้า แล้วเด้อจ้า ต้มใส่ตันน้อง นี่ก็คือ
ก้อยปลาเอามาขัวพี่น้องแต่เมื่อวานเนี่ยพุ่นละแต่ว่าห้ามเสียดายมันเหลือตรงบักหลายนะโอนเนาะแล้วก็น้ำสดพี่น้องอันนี้ก็เจลจ้ำกับสายตันพี่น้องมาเด้อจ้าเบอสุขุสุคนกินข้าวเช้าน้ำกัน
แม่น เออสด สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุคน
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ้ามากินข้าวทำกลางนางเบิ่งสายฝน
<laughs> เสียงคนกันเนาะ
ตอกแป๊กตอกแป๊ก เฮือนทางหนาเฮือนนะพี่น้องเอ้ยฝนสาดเข้าไปรถน้ำไหลลงมาทางขางฟ้านะ จะเสียจังเลย จะไปซื้ออัน กันสาดไปอีกระบอก
แม่นคือ
เป็นกันสาดมาเน็บ ไปหาอีกประจักเด้ หนาวพี่น้องเอ้ย
ขนาดฝนบริตกแห้งในตกลิ้นยังอันยังอันนั้นย่อยเขาเขาฝนมาในแห้งกว้าง อืม
ว่าทันแล้ว
อืม
มันอยู่ทางมาทางหนา เปียกเบิด
เห็นไหม จะได้กล้วยปลามาคืนเนาะ
ยังแซ่บอยู่
แม่
เขาปล่อย บ่แม่นแต่เมื่อคืนนะ แต่ตอนเที่ยงของเมื่อวาน แต่เขาเข้าตู้เย็นไว้ ยังกินได้คือเก่าพี่น้อง เท้าอ้นควรไปหาเก็บ กระปูเก็บปลาไหลเถอะเนาะ
มันไม่แบบ
มันมี ปลาใช้ที่มาอยู่เนี่ยมันมีหนอง แล้วก็ปลาหนองเนี่ย
ฟ้าขึ้นนะ
มันบอกเป็นทงไห่ทงหน้า เดี๋ยวนี้ มันบอกคืออยู่มหาไซเลย แบบอืมหาเก็บหาเก็บกระปูกับแป้ง
อืม
ย้อนไปเบิ่งคลิปหลังๆเนี่ยคือว่าแรงแห้งเลยนะ
อ่า
ตอนที่เราไป
อืม ตอนเขามา
อืม ตอนเราไปมหาไซใหม่
อืม
แรงแห้งขี้ฝุ่นกุ้มไง
มาห้อง
ย้อนไปเบิ่งคลิปอืมไอ้ยังเราไปปีนผากระต่าย
มา
หน้าหนาวนี่เราไปปีนบ่ เนาะ
เขายากนะ
ไปปีนใหม่ปะ
พี่เดียนรอดตายพี่น้องไอ้เพื่อนฮอดอันเทิงเนาะ ก้อนหลาดอ่ะ
เสียวแห้งอดเนาะ
อืม มันเสียวผู้ใดชอบผู้ใดหมักแบบความเสียวลุยๆแบบไปเลย
ลุยลุย
น้องลูกบ่ได้กินข้าวอิ่มเด้อพี่น้อง ไปกินกับไข่เนาะรส ทอดไข่ดาวแล้วก็ต้มไข่ มากินสองเมนู
เอาตัดต้นมาให้กิน
อ่า
เออแหง
เลยแหละ
ช่วงนี้เออเออนะจังไร
เบอร์เบอร์บอก
เบอร์
เบอร์พุทธิ
เบอร์แนมจะคุณแนมเฮือนใช่ไหม
น้ำย่อยพี่น้อง ไปวัดอันท่านใจค่ะมันแดดถึงไปขี่รถจักรไปแล้วมันสิครับแบบ สี่สิบลักนะ
อืมสี่สิบหลัก
อืม ซ้ำซ้ำแต่นี่ไปสวรรค์กับสามสิบลักเลย วิ่งกับสิบกิโลนะ เพื่อนพวกเรา ใกล้สิแล้วละ อดเจอคำได้สำนีป้าดีใจหลายพี่น้อง
ก็เอื้อยก็เสือสิได้โอนเอ้ย เอฟซีซอยเอ้ย
อ้นก็ดีใจนำพี่น้องเพิ่นมีเฮือนมีซานอยู่เป็นของตัวเองก็ดีใจนำเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นเล่ร่อนพี่น้องคือพี่น้องฮู้แหละจำอันขาต้องเรื่อง
เอฟซีบ่ซอยกับ บ่ได้ได้มา
ง่ายพุ่นง่ายพี่ฮุบหอบพุ่นฮุบหอบพี่อยู่
เขาเอิ้นจนอีหอบพุ่นล่ะ อีหอบ
อืม
บ่มีหม่องซุกหัวนอน
หอบพุ่นหอบพี่เนาะ
เล่ร่อนไปเล่ร่อนมา ไปตาม สถานการณ์พาไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นได้เลยค่ะ หอบก็หอบ หอบไปทางใดก็หอบเลยเนาะเห็นก็จะ ดีมองว่าหอบไปทางใดเฮาก็ เก่าอยู่นะ บ่ได้ไปอยู่ทางไผดอก เพื่อความสบายใจ หอบก็ต้องหอบแล้วมันจำเป็น ย้อน เอฟ ซี แล้ว ที่หักแพง อีหลีแหละ พร้อมที่จะยื่นมือเขามาซอยเฮ็ดเรือนหลังนี้ เฮือนหลังน้อยๆนึงก็เบิดหลายขนาดอ้นก็แปลกใจคือกัน คันบ่เฮ็ดเองก็บ่ฮู้ได้ว่า เฮือนซำนี้ต้องเบิดระดับนี้
บ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยนี่เงินแสนหนึ่งนี่เฮ็ดเฮือนได้เป็นหลัง
บ่ฮอดเนาะ อุปกรณ์ถูกเนาะ
อืม อยู่อยู่อยู่ลาวนี่แพง
ใช่
ค่าครองชีพมันสูงพี่น้องสูง
เราแพง ของซื้อมามันส่วนมากกับของนำเข้าจากประเทศไทย
อลีนี่แหละ แม่น มันก็ ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าภาษอกภาษีเด้ค่าเดินถอกเดินทางเพื่อมาฮอดลาวพี่น้อง
ค่าค่าแห้งกับแพงกว่าไทยเด้
บ่ แม่นแล้วนี่แบบเฮ็ดเงินนี่แพงกว่าเด้เอาไปเป็นลูกจ้างเดือนเจ็ดแปดแสน
แต่เป็นลูกจ้างเขาน่ะ แค่ได้ดีแต่หมวดเหตุงานกรรมกรโดยทางลาวนี่ที่ได้ดีนะอ้นเนาะ ได้หลาย แต่ว่างานแม่บ้านบ่เติมน้ำมันบ่ งานขายเครื่องขายของ บ่เกินสามพันบาท เขาจ้างนะ สูงสุดแล้วนะ
อืม
ล้างถ้วยล้างบวงตามร้านอาหารอาหารนะกับ บ่เกินสามพันบาท
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปรอฟัง คลิปอ้นเด้อเพิ่นสิไปรีวิวเฮือนเพิ่นพี่น้อง
จักรีวิวยังรีวิวแล้วเมื่อวานเนี่ย
ว่ามัน พุมันหัวได้บ่อนน้ำมันย่อยนั่นก็ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้ออ้นก็ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซในเด้อจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี มัดสุขสุขคนเด้อจ้าอ้นกะ ที่ให้กำลังใจอ้นอ้นก็ได้หมื่น sub แล้วเด้อจ้าเมื่อแรงว่าสิพากันฉลองพี่น้อง
ฉลองยัง ฉลองจักเไปซื้อยังมาพ้นกระตกอยู่
ฝนก็ตกพี่น้องค่ะแต่ว่าก็คือต้องฉลองนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้องเด้อ
กินดาดเอ่ะ
คือดักเนาะ
กินดาดพอจะกิน
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมฝากช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า บ๊ายบาย